ถึงลูกไม่ใช่
สายเลือดในอก
เลือดในอก ร้องก็ร้องผิดด้วยนะ
แม่ขอฟูมฟอก
เย้
ดังดวงกมล
เนี่ยค่ะดูไว้นะคะมาชีมาชีคุณทำให้ทุกคนเป็นแม่วัยใสกันไปหมดแล้ว
เป็นคุณแม่ไม่ใส่ค่ะ
คือฉันน่ะอ่ะกลับมาที่เพลงก่อนเอาเป็นว่าตอนเนี้ยถ้าเปิดมาขนาดนี้ก็ต้องดูแหละว่า react อะไรแน่นอนว่าเต่าทะเลค่ะ ฉันน่ะอันแบบอันมากเว้ยคือเห็นรูปอะไรหมดแล้วนะแต่ เอ็ม วี ฉันยังไม่ได้ดูเพลงก็ฟังแล้วแต่ เอ็ม วี ยังไม่ได้ดูค่ะ
อันสุดอันสุด
เออเดี๋ยวปล่อยมานานแล้วประมาณกี่วีแล้วนะ
สักพักอะไรสักพักหนึ่งแล้วนะ
สามวิสองสามวิได้แล้วอะ
อย่าหันมาหาฉันจ้าฉันไม่รู้อะไรเลย
เออ ก็คือใช้ให้ชีแม็กนะคะถือบงไป
เป็นคนถือพอให้
เอ
เออส่วนฉันกับชีปอก็คืออุ้มลูกไป
อ
อันนี้คืออะไรอันนี้คือภาคต่อจากอยากเป็นแม่แท้
อุ้มลูกค่ะ
ใช่อย่าเป็นแม่แท้ภาคต่อเราดำเนินการต่อเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนของฉันกำลังฝากเพื่อนเอามาให้นะคะเพราะว่าฉันไม่สามารถไปซื้อที่ร้านเองได้เพราะรอไม่ไหวค่ะทำวันนั้นทำงานค่ะแต่ก็มีมันปันเหลินนะคะมันปันเหลินน่ารักมากขออวดก่อน
ใช่ภาคต่อ นี่เรียบร้อย
ลูกสาวกำนันค่ะอ่ะเอาเป็นว่ามาดูขึ้นเต่าทะเลกันดีกว่าเพราะว่าฉันอั้นมานานมากแล้ว
สรุปเพลงมันชื่อต่อทะเลจริงใช่ไหม
ไม่เว้ยมันชื่ออะไรนะ
มารีนโททัล
ก็ต่อทะเลแหละ
เออ เออ
ก็เต่าทะเลอยู่ดี
แล้วตอนแรกวันแรกที่ที่เพลงมันออกมา
คืออะไรเป็นเพลงรักโลกเหรอแบบว่า
เพลงรักโลกใช่
ใช่พี่
บัมนี้จะแบบว่าไม่ไม่ทำลายเต่าทะเล
เป็นเพลงของพี่ต่อ
เออเป็นเพลงแบบว่าพี่สาวเต่าทะเลเรียนเรียนถึงพี่สาวเต่าทะเลอะไรอย่างเงี้
เออ
อ๋อ
ความรักแห่งท้องทะเลใดๆเอ่ยเออแต่คือตอนปล่อยออกมามีแต่คนพูดคำว่าแล้วเต่าทะเลล่ะ
ยเออ เออ
ก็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 
อืม
ตึมเออก็สมควรแหละเพราะฉะนั้นแล้วอาทวินจะพูดก่อนก่อนดูหรือเปล่า
สมควร
ก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวลูกมากแค่เห็นรูปพีวีว่าคือนี่แหละลูกฉันอย่างนี้เลย
อ่า บอกตรงๆว่าไม่เสียแรงที่คลอดออกมาน้องอินจุนโอ้ยเจ็บแผล
ใช่ ยังเจ็บอยู่เลยเนี่ย <laughs> ยังรู้ยังรู้สึกเจ็บแผลยังรู้ทุกทุกวันเนี้ย
อย่าเป็นอะไรไปมากกว่านี้เลยพี่แคท
ไอ้แบ็คคือไอ้แบ็คอะบอกว่าพี่แคทจะป่วยมากกว่านี้เลย
คือแบบเป็นคนที่แบบว่ารวมทุกโลกไว้ในตัวเองมากๆคือแบบอย่าเป็นอะไรมากกว่านี้เลยขอร้อง
เดี๋ยวเป็นไมเกรนเดี๋ยวเป็นนู่นเดี๋ยวเป็นนี่ล่าสุดเป็นโควิดเพิ่งหายมา
ตอนนี้เป็นอะไรเป็นแม่ทิพย์
แล้วคือ
เป็นแม่
แล้วคือท้องไส้ไม่ดีเลยแล้วแบบ
อืม
อันแล้วเรานัดปกติเรานัดถ่ายกับวันอังคารก็บอกพี่แคทพี่แคทวันจันทร์กินคลีนนะวันจันทร์กินคลีนเพราะว่าเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวท้องเสียวันอังคาร
เออ ไอ้นู่แม่ขอโทษน้องอินจูนแม่มาแล้วค่ะลูก
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า
เริ่ม
เริ่มดูเลยดีกว่า
เริ่มเลย
กดเลยจ้า
แต่คือฉันเห็นรูปแล้วนะแต่ฉันยังไม่ดู เอ็ม วี เลยฉันสาบาน
จ้าคนเชื่อจ้า
ว้ายน้องอินจุนป่ะเมื่อกี้อันแรกอ่ะเปิดมาใช่น้องอินจุนเลยปะ
ใช่ไหมนะ
ใช่ดิใช่ปะ
ต้องให้แม่ confirm แล้วล่ะลูก
โอ้ อุ้ยเยเสื้อเขียว
อุ้ย
น้องโล่หล่อมากอ่ะยิ่งตัวจริงยิ่งหล่ออ่ะ
โอ้ย
โคตรหล่อเลยอ่ะ
หมดแบบเดินทะเลหน้าหนาวปะ
เออฟิลฟิล
ถึงพี่สาวเต่าทะเล
อุ้
เก่งมากลูก
โอ้ย
เก่ง
ฉันอยากเป็นแม่เขาอ่ะ
เฮ้ยฉันชอบมูดนี้มันแบบมันดู
มูนามูเอ็มวีด
มันดูเย็นดี
ี
เออใช่
<laughs> มันดูแบบเหมือนเราไปภาคเหนือแล้วไปเดินตามแม่น้ำ
เออถึงแม้แม่งจะหมดใกล้จะหมดหน้าหนาวแล้วก็ตาม
ขอร้องมันต้องเพิ่งเริ่มจริงๆอ่ะ
<laughs> แกว่าน้องอินจุนจะรู้ป่ะว่าทุกคนบนโลกนี้อยากเป็นแม่เขาอะ
เราอาจ เราอาจจะรู้
น้องอาจจะแกล้งไม่รู้ก็ได้
เออเราอาจจะแก
แกล้งบ้าเลยเหรอ
เพราะน้อง
ไม่รู้
เออแม่ผิดอะไรอ่ะ
อาย
ที่คุณมาเลี้ยงน้อง
เออ
ที่คุณมาเลี้ยงน้อง
ไม่ทั้งแก๊งเนี่ยคือคุณเกอร์เลี้ยงมาค่ะ
อืมคุณก็เลี้ยงมา
อุ้ย โตมาอย่างคุณภาพจริงนะ
ภูมิใจอ่ะ
โอ้ ไม่ได้อ่านคำแปลเลยนะ อุ้ย เต๋อหล่อว่ะ เป็นคนที่หล่อและเสียงหวานมากเลยเต๋ออ่ะ
ผมผมสีแบบไก่แจ้
อืม
ไก่ชนสุด
พระเอกจีนมาก
สันกรามสองคนเนี้ยอีดอกเลือดกูอาบแล้วนะ น้องอินจุนจมูกแบบ
ๆลูกแม่
จมูกแบบกระจุกกระจิบอ่ะดูดิ
โอ้ยเมื่อกี้เขาปล่อยคิวนกดีเนาะ
เออ
อืมปล่อยคิวนกเลิศ
บิน
เออบินเลย
สายบินก็บิน เออเออจับจับรูปรูป
เอออุ้ยเดียว
อุ้ย
ว้าย ตาแมว
ตาน้องอินจุนเหมือนมีดาวเลย
ตาแมว
คุณก็ไม่หล่อจังวะ
คนเลิศเขาสูงส่ง
เอฟ โฟร์เหรอ
สุดๆคุณเกอร์คือคนที่ควรได้ประกันอะไรนะไทยสมายอะ
<laughs> ทำทุกอย่างแล้ว
จริงไทยสมายคลับของแท้อันนั้นอะ
โอ
น่ารักมาก้เลยอะ
น่ารักอ่ะ
เป็นการใส่เสื้อก็คือกลางๆที่น่ารักที่สุดในโลกเลยอะ มิวน้อยของแม่
โอ้ยน่ารักอ่ะ
แต่ฉันไม่ชอบกางเกงยีนกับทะเลอ่ะ <laughs> มัน
เออมันเป็นอะไรที่แบบ
มันหนัก
ไม่อ่ะ
มันหนืดแล้วมันหนักอะ
อ่ะ เราใส่มันก็แบบเลอะอ่ะ
เออ
อย่าว่าได้ป่ะ
ไม่ได้ว่าแต่ว่าแบบแค่แบบว่าเห็นแล้ว
มันเข้ากัน
trigger
เออเออ
อย่าว่าได้เป่าอู้
เห็นแล้วมี trauma
ห้ามเอาปลายกางเกงไปโดนน้ำทะเลเด็ดขาด
เออเห็นแล้วมี trauma
ลูกแม่ลูกแม่
อุ้ย
อ๋อชีมี
คือ
item เป็นของตัวเองใช่ป่ะเออแต่ละคนชีมี item
เออใช่แต่ item แต่ละคน หล่อว่ะเต๋อ
หล่อว่ะ
จ้างเท่าไหร่อะมาร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
โอ้โห
โอ้ยน่ารักอ่
ต้องถูกหวยกี่ใบวะ
สี่สิบหกล้านปะ
ะ
ไม่มีตังค์
น่ารักอ่ะ
เออ แก๊ง เอฟ โฟ อ่ะเด็กจีนอ่ะ น้องอินจุนเหมือนตัวเท่านิ้วก้อยตลอดเวลาเลยอ่ะ
เธอฉันภูมิใจ
จริงๆอ่ะมัน feel หน้าร้อนมากนะเว้ยแต่พอมันแบบเป็นของหน้าหนาวมันดูแบบว่าโอ๊ยทะเลหน้าหนาวอ่ะมันดูมัน
อืม เออทะเลหน้าหนาวดูแบบเอ้ยดูเออดูเย็นอืม
มันดูเย็นนะมันดูแบบไม่มีคน ฉันชอบเออฉันชอบทะเลหน้าหนาวมากมากกว่าหน้าร้อนอีก
ดูโรแมนติกนะ โอ้ย
ทำไมนี้ฉันภูมิใจมากเลยอ่ะ
ก็คือที่น้องอินจุนบอกให้รอคือรอจริงค่ะ
โอ้ยจบแล้
จบแล้ ว
ว
ต้องถามเลยว่าแล้วเต่าทะเลละ
เก่งมากเลย แล้วต่อทะเลล่ะอยู่ตรงไหน
อีดอกเต่าทะเลเป็นยังไงไม่รู้แต่น้องอินจุนน่ารักมากค่ะ
น่ารักมากน่ารักมาก
แต่คุณ น้องโลก็ดีมาก
รู้สึกว่าแบบ
แกงคนจีนอ่ะหน้าชัดที่สุดเลยอะ
เออ แบบมันดีไปหมดเลยอ่ะคือเราก็ตามน้องมานานอ่ะแบบเวลาปล่อยเพลงมาแต่ละอันนะเราก็จะรู้สึกว่า
อืม ใช่
ภูมิใจมากๆที่แบบน้องมาถึงจุดเนี้ย
จริงถ้าไม่ถ้าจะไม่ผิดอะเหมือนคุณเกอร์จะมีส่วนร่วมในการทำเพลงด้วยมั้งใช่ปะ
เออ
น่าจะ
เอางี้เขาไม่มีส่วนร่วมในการทำอะไรบ้าง
เพลงเพลงไหนบ้างดีกว่าที่ไม่มี
เออเพลงไหนบ้างที่ไม่มี
แทบจะเป็นคุณเกอร์ทุกอันที่ทำเวลาแบบพวกปล่อยพวกซิงเกิลอะไรพวกนี้จะเป็นคุณเกอร์ตลอดเลย
ใช่เขาจะมีส่วนร่วมในการทำเพลง แบบไม่เป็นเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็จะมีส่วนร่วมตลอดอืม
เออ ใช่ ประทับใจและดีใจว่าที่ในที่สุดก็ได้เห็นโซโล่ของเด็กจีนนะคะไม่ใช่โซโล่ดิเป็นเป็น
ใช่ไหมลูก เป็น unit
เออเป็นกลุ่ม
ยูนิต
unit ละกันเออกลุ่ม
เป็นกลุ่ม unit ละกัน
unit เต่าทะเล
เออ เรียนพี่สาวเต่าทะเล เก๋ไม่ไหว
เออ
เนี่ยเนาะความรักของแม่คือมันไม่มีอะไรเลยเว้ยคือ เอ็ม วี ก็ไม่ได้มีอะไรเลยแต่แค่แบบว่ามานั่งดูกันอะ
เราว่ามัน fulfill อยู่นะ เอ็ม วี อ่ะมันแบบเห็นแบบว่าตั้งแต่แบบพระอาทิตย์ขึ้นอย่างพระอาทิตย์ตกอ่ะของวันวันหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม เออเออเออใช่
มันเหมือนแบบ คือภาพมันเป็นแบบ feel เหมือนแบบจากกล้องวิดีโออะมันเป็นความรู้สึกแบบประมาณว่า
เออ เหมือนความทรงจำใดๆ
เออเป็นความทรงจำที่แบบว่าเอ้ยแบบหน้าทะเลหน้าหนาวเราเคยไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ อุ้ย feel แฟนเหรอไม่ได้ค่ะ
โอ้ยมึง
feel ลูก
feel ลูก
เท่านั้น
feel feel fic
feel ลูก ค่ะ
เออวิ
ไม่ไม่ได้
เน้นฟิน
ขอร้อง fic ไม่ได้จำเป็นว่ามันต้องเน้นฟินอย่างเดียว
<laughs>
feel feel family ค่ะ
อ่
อาจจะแบบว่าแต่ง
feel
า
แบบว่าแบบเป็น
family ค่ะ
เจอ ไป
one shot ที่แบบ
เออ
สาววายดีกว่า
ว่าไปเที่ยวกันเออ
อืม feel family ค่ะ
อ่ะเอาเป็นว่าจบไปแล้วนะคะกับเต่าทะเลขอฝากทุกคนไป
เก่งมากเลยลูก
กดดู react ไอ้กดดู เอ็ม วี ของจริงกันด้วยนะคะเพิ่มยอดวิวให้น้องกันหน่อยเพราะว่าแบบเออนานๆนานๆจะมี unit ของเด็กจีนออกมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้ทุกคนไปช่วยกันดู
อืม
ใช
แล้วก็จริงๆอ่ะ
่
unit อื่นก็เดี๋ยวคงจะมีตามมาอีกแล้วก็ฝากทุกคนดูด้วยนะคะ
ใช่ คิดไว้แล้วแหละว่าทุกๆ unit หรือหรือทุกๆ member ก็คงจะมีอะอ่าเขาเรียกว่ามีเพลงที่อยากจะปล่อยให้แฟนคลับฟัง
อืม ใช่
อืม
มาเรื่อยๆแหละอืม
ถูก อ่ะแล้วเดี๋ยวก็ หนึ่งสองเจ็ดอ่ะกำลังจะปล่อยเอ่อซิงเกิลเป็นเป็นอัลบั้มของคริสต์มาสใช่อัลบั้มคริสต์มาสเพราะยังไงเดี๋ยวเราอันเนี้ยฉันกล้าสัญญาแล้วว่าฉันจะมาเพราะอะไรเลือดเส้นมันแรงค่ะ
คริสต์มาส เป็นคริสต์มาสอืม
แต่กว่าจะมาก็คือปีหน้าเลยนะ
เออ
ปีหน้าเจอกันปีหน้าเหมือนนานนะแต่มันแป๊บเดียวเออรอหน่อยเดี๋ยวมาแน่นอนอ่ะเอาเป็นว่าถ้างั้นวันนี้ฉันหรือทุกคนพูดผิดตรงไหนนะคะสามารถคอมเมนต์มาได้เลย
เออปีหน้าเจอกันปีหน้า
อืม
แล้วก็อยากดูอะไรอยากดูคลิปไหนอะคอมเมนต์มาหน่อยทำไม่ทำอีกเรื่องนึงแต่สัญญาว่าถ้ามีเวลาและถ้าคัดมาแล้วมันโอเคแต่ทำให้แน่นอนนะคะแล้วก็ฝากทุกคนติดตามพวกเราจอยหน้าจอด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วย
ใช่เพราะเราก็มาไม่บ่อย
น่ารักน่ารัก
เออมาไม่บ่อยอะแต่ก็แบบจะพยายามมาคุยกับทุกคนนะ
เออ
อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย